ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่ ไอ้เบิ่งจับขายิงกันไหมแบบว่า
ปี
ยางบ่ทันเลยเนาะ
บ่เอาไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ย
มีไฟบ่ร้อยหายามัน
เบิ่งพอดีเลย
สดสดสดโคตรสดซิมในเรื่องไป เบิ่งคือนอนคนแต่จะแก้กันมัน
นี่แจ่วปลาแดกอันนั้นแหละ
เอารถเอารถ
ไม่แขกตับ
อันนี้แจ่วตับแจ่วตับ
เออ เออให้เหมือนนะ
มันจะตัด
บ่มีใส่เพราะว่า พยายามมันย้อนนะ
โอเคยามันจับแจ่ว
ที่มันดูแจ่วไปอยู่ <coughs> ไปไหน
ดูแลมันว่า
เด้เอ้า ยัง
เอารถเอารถเอา ไปใส่กระชื้อกระชื้อ
ใจเขาเนาะ ใส่ได้
อ๋อ เบิ้งเบิ้งเติม บ่ถึงนายแล้ว เอา มาอยู่เรื่อยๆเว้ย
ไก่ไหม
ไก่ที่
ไก่
พอเข้าก็ออกไปมันก็เงียบเลย
อืมไก่เขาเขามาให้
ปีมันเบิดเอ้า ปีมันยังคนดี
งัวน้อย
น้ำ
น้ำแกงคือมันจะจับง่าย
มาไปใส่ ที่ก็ส่วนตัว
ใหญ่เลย
พอมั้งครับ
พอมันบ่ขี่
สิ
เฮ้ย
ปนปรินบ่กินกันกันดมเบิ่งไก่ตัวเอง
มาดังๆหน่อยๆนะ
เป็นจังได๋
ตามอยู่ แม่เป็นรถเหยียบท้องปุ้ง ชอบพ่อเลยบักแบกแบบ เรียกวิปุ๊บ ปลายอีกอะ ปลายปีของเขา
ผู้มันก็กินแต่อย่างอื่นนะ มันบ่กินอันซีนมันกินตัวเขาทอดมันงอกเฮ้ย เนาะจ่อย คือว่าไป
ปิ้งกินไก่บ่ได้บ่มันกินได้อยู่
กินบ่ได้หมอนะ
คือล้นบ่
ขึ้นโลดโทขึ้นเยอะเยอะไปได้เป็นสาวมากินเอง
มาดูกินอะไร
สาวหนึ่งมาจำแต่นี่พอวานได้บอกไม่เขาว่าบ่อยากให้ชู้แต่ว่าวานไปบอกครับ
นี่ อุดคนบ่
ฮะ
อุดคนบ่
โม่จึงมาให้กินมัน งั้นเราไปเอาข่าวให้ ซื้อมาอีกสิบครับเอาอีกหน่อยมาให้เด่น
อีก
เบิ่งเบิ่ง กำลังขับบ่ ขับหมด
กินกระดิกกระเทินมาได้ซื้อมา เพราะว่าลุงทางนาก็คือเห็นนั่นแหละเราอ่ะพอบ้านยังมองเออแต่ไม่มึงใครอะบ้า <laughs> บ่เอากินซื่อ บอกลูกยังอ่ะ
มึงบ่ได้เห็นบ่
บอกแล้ว ผมมีกินน้ำเขาเฮ็ดเขาไปเยื่องใส่แถวเดินบินนั่นแหละเขาหามาป้า เขาหามา
ออกใหม่ได้ป่ะเนาะ
ได้เขาเขาหานะ
มันเริ่มเดินเนาะแต่กลับมาก็เงียบอยู่มึง
มันเป็นสีดำอยู่นั่นนี่มันจะให้ลูกเห็นนั่นนะ มีผู้เบิ่ง เราจ่อยแห้งเลยนะเราบาวานเนาะ ยันเราหลบได้นะ